สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นไอเดีย DIY นะครับโดยการใช้ลูกรีเวทแบบนี้นะครับผมก็จะเอามาทำเป็นหัวขัดขนาดเล็กนะครับ ส่วนวิธีการทำครับจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับ เริ่มแรกผมก็จะใช้สก๊อตไบรท์นะครับผมจะเอามาตัดให้เป็นท่อนๆนะครับขนาดเท่าๆกัน จากนั้นผมก็จะตัดให้เป็นรูปวงกลมนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปผมก็จะนำแผ่นสก๊อตไบรท์ที่ตัดเป็นวงกลมเนี่ยครับผมนำมาเจาะรูทุกๆอันเลย ต่อไปผมก็จะใช้แหวนที่แปะวงเล็กนะครับผมนำมาสวมที่ลูกรีเวทแบบนี้นะครับแล้วทีนี้เราก็จะนำสก๊อตไบรท์นะครับที่เราเจาะรูไว้เนี่ยนำมาสวมแล้วก็ซ้อนกันหลายๆวงแบบนี้เลย เสร็จแล้วผมก็จะใช้น็อตตัวเมียวงเล็กนะครับนำมาสวมที่หัวแบบนี้เลยแล้วก็ทีนี้เราก็จะใช้คีมยิงรีเวทนะครับในการรัดให้แน่นอีกทีหนึ่ง ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็จะนำมา ใส่ที่สว่านนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็นำไปใช้งานได้ ซึ่งลูกขัดขนาดเล็กแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะขัดตามช่องเล็กๆตามซอกเล็กๆหรือว่าตามร่องกระเบื้องหรือว่าร่องต่างๆที่เราไม่สามารถที่จะทำความสะอาดได้โดยทั่วถึงนะครับ นี่ก็เป็นไอเดีย DIY นะครับโดยการนำลูกรีเวทนะครับมาทำเป็นหัวขัดขนาดเล็กนะครับเอาไว้ใช้งาน หากผู้ใดที่สนใจก็ลองทำใช้งานดูได้นะครับผมโอเคคลิปนี้ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ